ล่าสุดพี่น้องคะทางด้านบอสนกพงศกรได้ออกมาโพสต์เดือดค่ะ เกี่ยวกับประเด็นของคอมเมนต์ที่อะไรนิดอะไรหน่อยก็ไม่ได้สำหรับบอสนกพงศกรกลายเป็นเรื่องกลายเป็นราวพี่น้อง แทบสิบ่เป็นตัวของเจ้าของแล้วสำหรับบอสนกพงศกรพี่น้องคะเพราะอะไรก็เพราะได้มีบุคคลคนหนึ่งพี่น้องคะได้ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับกระแสนี้เกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าบอสนกพงศกรไปหยังคือบ่เอาลูกไปนำเป็นหยังคือบ่เอาอ๊ะอายไปนำเป็นหยังคือเอาแต่คนอื่นไปนำประมาณนี้แหละพี่น้องคะแล้วทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว เกี่ยวกับคอมเมนต์นี้พี่น้องคะบอสนกบอกว่า เฮ้ยว่าซั่นพี่น้อง มึงใจแคบไปเปล่าพวกที่มาดราม่าว่าผมไม่เอาลูกมาเที่ยวด้วย ตั้งสติหน่อย อย่าลืมนะคนบนเรือมีแต่พ่อแต่แม่ผมนะ คือคนที่พาผมไปรับน้องอ๊ะอายนะจำได้ไหม ไม่มีสิทธิ์มาคิดแบบนี้ มีแต่ผู้เฒ่า ผู้ที่มีพระคุณทั้งนั้น ใช้คำว่าครอบครัวพวกเขาไม่ได้ นะคะ พ่อแม่ผมประคบประหงมลูกอายช่วยผมมาตลอด ก่อนเม้นมึงตั้งสติหน่อย รู้ว่ารักลูกอายแต่แยกแยะด้วย รักให้ถูกรักให้เป็น ทุกวันนี้ผมแทบไม่ใช่นกพงศกรคนเดิม ทุกวันนี้กูจะไม่ไปไหนมาไหนกูจะทำอะไรกูต้องคอยบอกเล่าชี้แจงเหมือนกูเป็นนักโทษ ที่ต้องรายงานพฤติกรรมของตัวเองให้พวกคิดลบเข้าใจ เพราะกลัวมีดราม่าจนไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะคะ ทางด้านบอสนกเพิ่นได้ออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ เรื่องราวผมถามลูกตั้งแต่เมื่อคืนว่าพรุ่งนี้ตอนเย็นเราไปปาร์ตี้กันไหมลูก ปิ้งย่างที่ทงหน้า ลูกเขาบอกพอว่าย่าจะพากลับสารคามบ้านเกิด ส่วนมาทะเลบัวแดง ผมเพิ่งตัดสินใจจะมาเพื่อ 1 2 3ส่วนมาทะเลบัวแดง ผมเพิ่งตัดสินใจจะมาเมื่อเช้า 7 นาฬิกานี้เองป๊าดว่าซั่น คือมาศูนย์ให้ อีย่ายอัน นี้มาเม่นแท้ นี่ละเด็กน้อยจะเอาแต่ใจ เพราะมี FC สมองลบๆแบบนี้ คอยเอาใจ กูเลยมีปัญหากับลูกบ่อยๆ ว่าซั่นพี่น้อง คิดมากๆก่อนเม้น เพราะลูกผมยังเด็ก สามารถมีปัญหากับพ่อ เพราะเม้นได้ตลอด ผมกลับมาป่วย กลับมาเป็นไมเกรนอีกครั้ง เพราะมีปัญหากับลูก เพราะอีเม้นไม่รู้เรื่องแบบนี้แหละ เด็กเล่นเฟซไม่เหมือนคนโตเล่น มันละเอียดอ่อน อวสานความสุขเล็กๆของพงศกรวันพักผ่อน ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือทางด้านบอสนกพงศกรออกมาโพสต์ยาวเลยพี่น้องสำหรับประเด็นนี้นะคะ แล้วสิ่งที่บอสนกพงศกรเพิ่นแคร์ความรู้สึกลูกพี่น้องคะ สำหรับบอสนกแล้ว แล้วสิ่งที่ก่อนที่สิออกมาคอมเมนต์ ต้องไตร่ตรองก่อนพี่น้องคะ คนที่ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้ บอสนกกับน้องอายเพิ่นตกลงกันไว้แล้ว เพิ่นชวนกับลูกแล้ว แต่ลูกเพิ่นติดภารกิจคือย่าสิพากลับสารคามนั่นเองพี่น้อง เฮาบ่ฮู้อีหยังตื้นลึกหนาบางนำเพิ่น อย่าสะไปคอมเมนต์ นี่แหละ เด็กน้อยนี่ พอมาเห็นอ่านแบบนี้ ว่าพ่อไปไหนไม่อยากเอาลูกไปด้วย จั่งซั้นจั่งซี้ เขาก็คิดมากเด้พี่น้อง เด็กยังไงก็คือเด็ก แล้วพอแต่ทางด้านบอสนกพงศกรเพิ่นออกมาโพสต์แบบนี้ พี่น้องคะ เชื่อบ่ว่าคอมเมนต์เกือบ 400 คอมเมนต์พี่น้อง สำหรับความคิดเห็นนะคะ ของแฟนคลับ FC ค่ะ แล้วบอสนกพงศกรยังมาคอมเมนต์ใต้โพสต์เจ้าของอีกพี่น้อง บอกว่า ลูกน้อยใจพ่อบ่อยๆ ย้อนพวกนี้ล่ะครับ ซึ่งจริงๆ กะคุยกับลูกทุกเรื่อง รักทำลายนะคะ รักหือทำลาย ว่าซั่นเพิ่นว่านะคะ มีกะยาก บ่มีกะยากเนาะนกมึง ว่าซั่น จั่งซั่นล่ะ คนดัง ว่าซั่นค่ะ ทางด้าน FC ท่านนี้นะคะ เพิ่นออกมาคอมเมนต์ตอบกับคอมเมนต์ สำหรับคอมเมนต์นี้นะคะ ได้ออกมาตอบกับคอมเมนต์ของบอสนกพงศกรนะคะ บอสนกก็เลยตอบว่า สิไปบวชอีก เขาสิว่าข่อยเป็นบ้าบ่ แบบตลอดชีวิต ข่อยเบื่อคัก ว่าซั่นพี่น้อง เพราะเพิ่นเจอปัญหาแบบนี้นะคะ สำหรับบอสนกพงศกร ยายสิทธิ์คือเหลือโตนเพิ่นแท้พี่น้อง อีหลีเด้ เพิ่นหนักใจเด้พี่น้อง เพิ่นคิดมากเด้ เพิ่นต้องเป็นไมเกรนได้เด้ เพิ่นว่า เพิ่นปวดหัวเป็นไมเกรนกลับมาอีกเลย โรคของเพิ่นน่ะ เพิ่นว่านะคะ คอมเมนต์อีกบอกว่า มีคนเดียวลูกผ่านจ้า แม่เชื่อน้องอาย คือสิบ่คิดมากดอก เพราะน้องก็มีทางไป ถ้าบ่ไปสิเหลือบ่ ต้องมานำย่านุกับพ่อจ๋าอยู่แล้ว เม้นแบบมีแต่หัว แต่บ่มีสมอง ผ่านลูก แต่ก็เป็นตาสูนเนาะ ไม่คิดมากนะจ๊ะพ่อจ๋า อายเขาคงเข้าใจ ผู้ให้คนนี้ทุกเรื่องค่ะนะคะ สำหรับคอมเมนต์พี่น้องคะ อีหยังเกิดขึ้นเนาะ คนแนวนี้ก็ได้ ว่าซั่นพี่น้อง แม่ปันดำคำคูณก็เข้ามา คิดถึงเด็กๆ จัง ว่าซั่นพี่น้องคะ แล้วแม่นหยังน้อบางอย่าง ปล่อยวางครับ ให้กำลังใจน้องชายเด้อนะคะ สำหรับคอมเมนต์พี่น้องหลากหลายค่ะ คนมาเม้นนี่แหละสร้างความแตกแยก ปานว่าเขานอกบ้าน นอนบ้านเดียวกันกับครอบครัว เขาคุยกันแล้วมาสูนแท้น้อ ให้ยายนี่เม้นนะ ดูแลครอบครัวเจ้าของดีๆ นกพงศกร คนนี้เขาจะทำอะไรเขาคิดถึงครอบครัวเสมอ ว่าซั่นพี่น้อง แม่นอีหลีค่ะ สำหรับคอมเมนต์นี้เว้าถืกอีหลี สำหรับบอสนกพงศกร ยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่า เพิ่นเป็นคนคิดถ้วนถี่ คิดนำครอบครัว ครอบครัวมาหนึ่งค่ะ สำหรับบอสนกพงศกร มาเป็นหลักเลยสำหรับครอบครัว เพราะว่าสิ่งที่บอสนกพงศกรเฮ็ด สิ่งที่บอสนกพงศกรทำ นั่นคือความกตัญญูรู้คุณที่เพิ่นบอกสอน แม้กระทั่งน้องอ๊ะอาย เพิ่นก็สอนให้ฮู้บุญคุณคนที่เคยเลี้ยง คนที่เคยดูแลมาพี่น้องคะ สำหรับบอสนกแล้วไว้ใจในความคิดเพิ่นนะคะ แล้วสำหรับคอมเมนต์ ยายสิทธิ์ขออ่านเป็นบางคอมเมนต์นะคะพี่น้องคะ เพราะว่าหลายซะเหลือเกินนะคะ คอมเมนต์นี้บอกว่า เขาไม่ได้รักลูกสาวพ่อหรอกค่ะ คนแบบนี้ ไม่รู้ว่าเขาเติบโตมาในสังคมแบบไหน ถึงได้คิดไปเอง สร้างประเด็นให้คนอื่น กับความคิดแย่ๆ ของเขา อคติกับทุกอย่าง เหมือนคนขี้อิจฉา ชอบปรุงก๋วยเตี๋ยวในชามคนอื่น คุณพ่ออย่าไปให้ค่ากับคนแบบนี้ มันจะทำให้เราเครียดไปเปล่าๆ คุณพ่อแค่คุยกับลูกสาวอธิบายแล้วบอกด้วยเหตุผล เพราะเด็กในวัยของน้องเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ สู้ๆ นะคะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว เป็นกำลังใจให้ค่ะ เชื่อว่า เชื่อว่าความรักของพ่อยิ่งใหญ่เสมอค่ะ และเชื่อว่าลูกสาวของคุณพ่อต้องเข้าใจ ว่าซั่นพี่น้อง คอมเมนต์ดีๆจั่งซี้ก็น่าอ่านเนาะพี่น้องเนาะ แคร์แค่คนรัก อย่าไปแคร์คนชังเด้อจ้าพ่อจ๋า เราเท่านั้นที่รู้ดี สังคมออนไลน์กะแบบนี้ละ มีดีบ่ดีปะปนกันไป คิดดีทำดี ขอให้พ่อจ๋าลูกจ๋านาคีน้อยมีความสุขเด้อ โด่งดัง ปังๆ เด้อ เสียงวิหค ว่าซั่นพี่น้อง น่ารักมากๆ ค่ะ สำหรับคนที่เป็น FC ตัวยงตัวจริงของบอสนกพงศกร บอกเลยน่ารักทุกคน เป็นกำลังใจให้บอสนกพงศกรกับน้องอายตลอดพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้สรุปก็คือ อย่าไปผิดแทนเพิ่นนะคะ สำหรับคอมเมนต์ เพิ่นคุยเพิ่นเจรจาเพิ่นเว้ากันแล้วกับลูกเพิ่นตกลงกันแล้ว เพราะว่าน้องอาอายถ้าบ่มีแนวไป มีหรือสิปล่อยให้ย่าหนูกับพ่อจ๋าไปนะคะ ต้องแล่นนำก้นพ่ออยู่แล้ว แต่วันนั้นนะคะ คุณย่าลำพาลูกสาว พาหลานสาวกลับสารคาม นางก็เลยบ่ได้ไปนำพ่อจ๋า ส่ำนี้ล่ะค่ะ จบนะคะ สำหรับ FC คนที่ไม่เข้าใจ เป็นหยังคือบ่เอาลูกไปนำพะนะพี่น้อง ค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ